เอาเลยครับสวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนด้วยนะครับวันนี้ผมกรทนนะครับวันนี้ผมมาเล่นเกม Terraria ใน part ที่ สองแล้วนะครับอ่ากับตัวผมที่กากกะหรี่มากเลยเอ้ยกากมากเลยนะครับ วันนี้ผมก็จะเล่นตัวนี้เลย เล่น แล้วเล่นโลกนี้ ผมไปเล่นมานิดนึงแล้วนะครับ อ่า ตุกหน่อยก็ขออภัยด้วยนะความกากครับ เลือดน้อยทำไมเลือดน้อยวะ เปิดดิ เมาส์ถูกน้ำนะมันก็เลยเกิดไม่ขึ้น เออเรียบร้อย สวัสดีเพื่อน ผมหากล่องไม่เจอครับกล่องมันอยู่ไหนก็ไม่รู้ ครับไม่เป็นเหมือนกัน กระบองเพชรก็ปลูกไม่ได้เนี่ยว่าจะปลูกได้โอ้ เนี่ยแร่นะผมไม่รู้จะทำอะไร ทำอะไรทำอะไรได้วะ ไปเจอเหมือง ขุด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  เอาเหมืองนี่แหละ เอ้ยซอมบี้มา มาทำมาทำไมซอมบี้เน่า เฮ้ยมาทำไม มาทำไมให้อายบ้านนะละหนูน้อง ไม่ต้องกับโอ้โห อีกทีอีกทีอีกทีกูไปแล้ว เฮ้ยน่ากลัวชิบหาย มันไม่ตายวะ อันนี้คืออะไรวะ ดาว เฮ้ยชอบเสียงมัน เปลี่ยนบาย นายฉันเอาดาวมาฝากนะ เฮ้ย เปิดหน้าต่างไม่ได้ เปิดประตูไม่ได้เลย เฮ้ย เฮ้ย เอาเปิดได้ละ ปิดก็ไม่ได้ โอ้ย ไงดีวะ เออ เออ ได้ละ นายเอาดาวมาฝาก เฮ้ย รูปเหมือนรูปอะไรเลย นายนี่ลามกเนาะ เอาดาวไปทำอะไร เฮ้ย ทอดไอซ์ เฮ้ย ลองเอามาดูดิ ทอชไอซ์ ไอทอช ไอเอา สวย เย็ดแก้ว ลองดูดิ สวยไหม โอ้ สว่าง ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ดีชาวเกม ย่อ <coughs> อืม เดี๋ยว ผมขอ อนุญาตไปหากล่องก่อนนะครับ ผมอยากมีได้กล่องมาเก็บของยังของเยอะแยะเนี่ย ของเยอะแยะเนี่ย ผมไปหากล่องกันนะครับ บ๊ายบาย อ่า มาต่อนะครับ หลังจากที่ผมไปหากล่อง ผมหาไม่เจอนะครับ แล้วผมก็ได้มาอีกโลกนึงครับ เพื่อมาหาแร่นะครับ หาเพื่ออะไรก็ไม่รู้ ผมค้าไม่เป็นเหมือนกัน กดไป ร้อยนะผมขุดเสร็จละ ไปกันต่อเลย เฮ้ยเจอไหปลาร้า นี่ต้องต่อไปละ ไม้ก็ยิงจะหมดละ อุ้ย เจอไหปลาร้าเฮ้ยอะไรวะ อุ้ย โอ้ อะไรกันเนี่ย ให้ติดโกเลย คืออะไรวะ โอ้ เงินที่แพงที่สุด โชคดีเหลือเกินวะ หรือเปล่า น่าจะมีเงินแพงกว่านี้ ตรงนี้นะ เออ จะขึ้นไงเนี่ย อุ้ยอ่ะ จะคือเฮ้ยอะไรวะแดงๆ อะไรวะ มันน่ากลัวใช่ไหม อยู่ขึ้นไงวะเนี่ย เฮ้ยอ่ะ เฮ้ยอ่ะ เฮ้ยอ่ะเกือบตกแล้วเพื่อน ผมขอขึ้นไปข้างบนก่อนนะ อ่าพอขึ้นมาถึงปากถ้ำแล้วก็ไม่มีอะไร มันมีมันมีอีกอันนั้นอ่ะ เดี๋ยวผมขอวาร์ปไปหากล่องเลย อ่ากลับมาอีกครั้งนะครับหลังจากที่ผมหากล่องไม่เจอเลยนะครับ และผมก็ได้ไปเจอกับกระบองเพชรหลายๆอันผมก็เลยเอามานะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะไปคราฟเลยว่าคราฟอะไรได้มั่งได้ตกแต่งบ้าน อ๋อ อันนั้นก่อนดีกว่าอะไรเนี่ย ผมลองดูก่อนนะ โอ้ยเหี้ย อะไรวะเนี่ย เฮ้ย ทำอะไรได้ จะได้กระบองเพชรสี่สิบสามอันนะครับ โอ้ย อ่าหลังจากที่ผมปวดหัวกับประตูเน่านะครับมันเปิดไม่ได้นะ ประตูฝืด อืมอ๋อมีแคคตัสอันนี้ด้วย ผมอยากได้ดาบอ่ะจงใจอยากได้ดาบนี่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 เออปุ๊บ damage อันนี้ดา ห้าเม็ด damage อะไรกันอยู่ นี่ก็เก้าโห ทิ้งอันนี้เลย แล้วก็หญ้าสวนาอะไรไม่เอา แล้วก็ผมไม่รู้นะว่าไอ้พวกนี้ทำอะไรได้นะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ยังนอนดีกว่า ประดับบ้าน มีอะไรอีก อันนี้แล้วกัน จึงนอนกับอันนี้เพื่อมาดับบ้าน นอนเอาไว้ไหนดีนะ นี่แล้วกัน เฮ้ย เฮ้ย จะวางเตียง เอาหัวไปวางนู่น อะไรของมันวะเนี่ย อ๋อ เรียบร้อยเตียง อะไรวะเนี่ย ปรับข้างล่างดีกว่า ไฟก็เยอะเกิน เอากลางอันเดียว เดี๋ยวมาโง่แกทำให้ฉันดูแย่ ปักนี่เลย รู้สึกบ้านผมก็สวยขึ้นมาละ ไอ้ดาวนี่ทำอะไรได้ ได้เลยวะ อะไรวะ ไม่ได้เลยเหรอ นี่เอาคราฟเป็น เอิมเอิม ยังไม่ได้ยังไม่ได้ เอาอะไรก่อนดีวะ นั่นนี่คืออะไรวะ อันนี้หนึ่งอันเพื่อเพิ่มเลือดนอกบ้าน อ่า สมมติสู้กับ monster อย่างเงี้ย อ่า ออกเขตตรงนี้นะ เอา อะไรวะ เออออกเขตตรงนี้ ปักตรงนี้เลย เฮ้ย ไม่เอาสิ ไม่คุ้มค่า ไม่คุ้มค่า ไม่เอาตรงนี้ พูดอันนี้ออกไปก่อน อ่า เรียบร้อยนะครับ ผมตัดไม้ก่อนเลย ผมขออนุญาตตัดไม้ก่อนนะ อ่า หลังจากที่ผมตัดไม้โล่งโจ้งนะครับ ผมก็ ไม่รู้จะทำอะไรนะครับ อ่า แล้วก็ไปเล่นกันนะครับ ลมชมไก่นะครับ ไปชมกันเลย ร้อย ผมก็เพิ่งไปทำอันนี้มานะครับ สโนว์บอล ผมเพิ่งรู้ว่ามันติด damage ตอนยิงใส่คนอื่นนะครับ ผมเพิ่งรู้นะครับ วาง crafting table ไว้ข้างบนดีกว่า Crafting table ครับครับครับของ ครับของอยู่ไหนวะเนี่ยเลย เออลองลองดู เออ แล้วมันเกิดข้างบนได้ไงวะเนี่ย มันเกิดข้างบนทำไม เกิดข้างบนทำไมเฮีย ลองคราฟดูก่อน อืมหืมชัดเลย ไป ผมอยาก เปิดทางให้มันโล่งๆอ่ะผมอยากเห็นไอ้ ไอ้มันอยู่บนฟ้าอะไรวะ เออนั่นแหละ เอิมเอานี้ด้วยดิ ออกไป ต่อขึ้นไปหน่อยก็ได้ ไอ้เหี้ยอะไรวะ เฮ้ย เฮ้ยเป็นอะไรวะ ครับเออได้ละ ร้อยทำทางขึ้นไปบนฟ้า ได้เดินง่ายๆหน่อย ผมขอต่อไปถึงสุดโลกอวสานเลยนะ อ่าเสร็จแล้วมันก็สุดเท่านี้ครับแต่ว่า วันนี้เวลาน้อยจริงๆ นี้ขออภัยนะครับที่คลิปสั้นหน่อยนะครับอ่า แต่วันนี้ บ๊ายบายนะครับแต่ว่าอย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดแชร์ กดไลค์สักกระทืบไลค์ด้วยอ่า บ๊ายบายนะครับสำหรับใครที่ชอบนะ ใครไม่ชอบก็ไปไกลส้นตีนนะครับ บ๊ายบาย
How'd you get so far away? How'd you get so far away?